สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อข้อได้เปรียบของคนที่เล่นวิโอลานะครับ อย่างแรกเลยคืออย่างที่รู้ๆกันเป็นปัญหาทั่วโลกก็คือ นักวิโอลาเนี่ยมีน้อยมากสำหรับ วงออเคสตราหรืออะไรต่างๆในแวดวงของดนตรีคือคน ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยรู้จักวิโอลาหรือว่าคนที่ เอ่อเล่นไวโอลินเนี่ยมากกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องดนตรีวิโอลานะครับ คือเป็น เป็นเครื่องดนตรีที่ไพเราะแล้วก็ คนเล่นน้อยแล้วก็มันก็ข้อได้เปรียบก็คือ เอ่อจะมีโอกาสที่ได้เล่นคอนเสิร์ตหรือเล่นในวงต่างๆอะไรเงี้ยครับมากกว่าไวโอลินเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยจะน้อย เอ่อเราอาจจะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า เราเล่นเป็นในระดับหนึ่งหรือเรา อ่านโน้ตได้หรือเราเอ่อ อาจจะมีมาตรฐานที่ ไม่สูงมากเท่าไวโอลิน เราก็สามารถที่จะมีงานได้มีมีสามารถมีงานที่จะเล่นหรือว่าแสดงได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เอ่ออันนี้เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เล่นวิโอลาครับ ครับผมสำหรับตัวผมเองนะครับบางครั้งเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ได้ไปเล่นใน composition ใหม่ๆนะครับของรุ่นพี่หรือของอาจารย์ก็เป็นความท้าทายใหม่ๆสำหรับ ผมตัวผมเองที่ไม่เคยไม่เคยได้เล่นเพลงโดยที่วิโอลาเนี่ยเด่นออกมามากขนาดนี้เหลือมีครั้งหนึ่งผมเคยเล่นเป็นวิโอลากับแบบกับเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งแบบเอามาผสมกันโดยที่แบบว่าผมไม่เคยพบแบบนี้มาก่อนก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมที่ ได้ ได้เล่นได้เพลงได้เล่นเพลงใหม่ๆที่สำหรับแต่งขึ้นมานะครับหรือ ในเรื่องของ ตอนที่ผม entrance เนี่ยก็คือ คนที่เล่นวิโอลาเนี่ยน้อยมากเลยตอนที่ตอนที่ผมเนี่ย สอบเข้า มหาลัยเนี่ย การแข่งขันเนี่ยน้อยมากเลยผมว่า แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้จะจะบอกว่า คนที่เล่นวิโอลาเนี่ยเอ้ยไม่ต้องขยันซ้อมไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าเครียดหรือไม่ต้องคิดว่าเอ้ยจะโดนแย่งงานหรือจะแข่งขันกับใครไหมจริงๆแล้วไอ้ไอ้ไอ้ของพวกนี้มันจะ มันจะแค่แค่คุณ มาเล่นดนตรีเนี่ยก็ถือว่า เราก็ได้เริ่มได้เริ่มที่จะ ต้องขยันซ้อมคือมันจะต้องอยู่ใน อยู่ใน เอ่อการหัวใจเราเลยครับว่าเอ้ยเราต้องซ้อมนะถึงเราเป็นเครื่องดนตรีที่ เอ่อไม่ได้ไม่ได้ ดังมากหรือว่าไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมากเราก็ต้องขยันซ้อมให้มากขึ้นให้มากขึ้นให้เราก็จะได้เอ่อบอกเขาได้ว่า เอ้ยเราเป็นนักเวล่านะแต่ว่าเราเล่นเพลงที่ เจ๋งๆได้นะเราเล่นเพลงที่เพราะมากนะเนี่ยลองฟังเสียงเวล่าของเราสิ เราเล่นได้เพราะมากนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับแล้ววันนี้นะครับก็ สิ่งที่ผมพูดเรื่องเอ่อความได้เปรียบของคนเล่นเวียร่านะครับก็เป็นอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่คิดที่จะอยากเล่นเวียร่าหรือคนที่กำลังเล่นเวียร่าคนที่กำลังซ้อมขยันซ้อมอยู่นะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ